สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอ ยำกุ้งเต้น สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอ ยำกุ้งเต้น กุ้งฝอย สองร้อย กรัม ผักชีฝรั่ง สองต้น ส่วนผสมก็ดูตามเราไปเลยแล้วกันนะคะ ต้นหอม ผักชี หอมแดง ตะไคร้ พริกซอย น้ำปลา น้ำมะนาว ข้าวคั่ว พริกป่น ส่วนผสมเราจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งที่ล้างสะอาดลงภาชนะที่เราเตรียมไว้ คลิปนี้อาจจะไม่สุภาพหรือไม่ดีหรืออาจไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ต้องดูให้จบนะคะ เพราะว่าเราทำแบบสองวิธีนะคะ คือในลักษณะกุ้งเต้นและเราจะทำเป็นกุ้งสุกด้วย ต้องดูด้วยนะคะ เพราะอย่าเพิ่งบ่นเรา อย่าเพิ่งด่าเรา ค่ะ ใส่หอมแดง พริก ตะไคร้ ผักชี น้ำปลาเราใส่ไปก่อนแล้วนะ ตอนที่เราต้นคลิป ผักชีฝรั่ง ใส่เครื่องปรุงลงไปทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่พริกป่นกับพริกป่นกับข้าวคั่วเราจะใส่สุดท้ายนะคะ เพราะว่าพริกป่นนี่คือใส่ตอนเสิร์ฟ เพราะว่ามันจะทำให้หอม ข้าวคั่วก็เช่นกัน เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนปุ๊บมันจะไหม้น้ำ แล้วก็คือจะไม่หอมนะคะ หลังจากที่คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ก็คนให้เข้ากัน นี่คือเสร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟประมาณนี้เลย ออกมาประมาณนี้เลย อย่าเพิ่งบ่นเรานะคะ ตามไปดูคลิปเราจนจบก่อน อันนี้สำหรับคนชอบทานดิบนะ อันนี้สำหรับคนชอบทานสุกนะคะ ก็จะเอาไปคั่วในกระทะให้ร้อน คือให้สุกนะคะ ทานได้สำหรับคนชอบทานทั้งสุกทั้งดิบ เราคือทำให้ดูทั้งสุกทั้งดิบนะคะสำหรับนี่ข้าวคั่วเราเตรียมเองนะคะ เราคั่วเองเตรียมเองตำเองนะคะ นี่เราถ่ายให้ดูทั้งคลิปเลยว่าส่วนผสมอะไรบ้างทำอะไรบ้างและทุกอย่างทำเองพริกก็คั่วเองนะคะคั่วเองตำเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะแล้ววันหน้าเราจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆคลิปใหม่ๆให้ได้รับชมอีก บ๊ายบาย